สวัสดีครับน้องๆเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนแอบกันนะอ่าแต่เราจะหากันแค่สามครั้งนะ มีพ่อหาครั้งหนึ่งแม่หาครั้งหนึ่งแล้วก็พี่วินหานะส่วนน้องอั่งเปานี่ตัวฟรีนะแอบอย่างเดียว <laughs> ไปหาที่แอบอย่างเดียวนะเพราะอั่งเปายังแอบไม่ค่อยเก่งแล้วก็ยังหาไม่เก่งด้วยนะอ่าถ้าเราแอบดีๆแล้วเดี๋ยวน้องจะหาไม่เจอนะ อ่ะมาน้อยออกกันดีกว่าสามคนนะเอานาน้อยออก นะพ่อออกก่อนพ่อรอดก่อนเลย
เดี๋ยว
<laughs> จองตั้ม นะ วินเป็นคนแรก อ่ารอบแรกก็ได้คนเป็นแล้วนะคือนี่นะ พี่มาวินนะอ่าเดี๋ยวพี่มาวินเป็นก่อนเลยเดี๋ยวเราจะเอากล้องเนี้ยให้พี่มาวินเป็นคนถือแล้วเดินหาเราแล้วเราเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวเราไปแอบโอเคไหม สามคนนะมีคนแอบสามคนคนหาหนึ่งคนนะแล้ว
เอากับใคร
นับประมาณสัก สี่สิบพอ นับหนึ่งถึงสี่สิบ โอเคปะ
ห้าสิบก็เคยนับมาแล้ว
อ่ะห้าสิบก็ได้เอาห้าสิบหนึ่งถึงห้าสิบโอเคปะอ่าแล้วเดี๋ยวพ่อไปแอบกันกับน้องแล้วก็แม่นะไปแอบกันสามคนโอเคปะ อ่ะ ไป นับเลย ไปนับตรงไหนนับตรงไหน อ่าไปนับบนโต๊ะก็ได้อ่านับบนโต๊ะ แล้วบริเวณที่เราหาคือชั้นล่างของบ้านนะน้องๆแล้วก็รอบบ้านนี่นะแต่เราไม่ขึ้นข้างบนนะเอาแค่ชั้นล่างพอโอเคนับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบใครไม่แอบป้อง โป้ง
ไปหาพ่อพ่ออยู่ไหน ไปหาพ่อ ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ไม่ มองตรงนี้ก็ไม่เห็นเดินเข้าไปเห็นเลย
เดี๋ยว ไปหาพ่อพ่ออยู่ไหน
ไปไหนไปหายาก
นี่ น้องกระเปากับพี่มาวินหาพ่อนะเหลือพ่ออีกหนึ่งคนนะ
โป้
ไหน
แม่นะ
ไหนไหน
มีเดินผ่านพ่อไปรอบอีกแล้วเนี่ยเดินวนรอบนี้เดินหาตรงนี้ไม่เจอ เดินไปนู่นแล้วเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งไม่เจอ
เดินไปนู่นไปเจอแม่มา
แล้วอั่งเปาต้องยืนไอกึกกักกึกกักได้ยินเสียง
อ่าต่อไปครับแม่โอม แม่โอมเป็นนะต่อไปเออรอบนี้แม่โอมเป็นเพราะแม่โอมโดนคนแรกอ่านี่อะไรเนี่ยตัวนี้แอบด้วยเหรอ อ่าไป เราไปหาที่แอบกันดีกว่าต่อไปก็ แม่โอมนะแม่โอมเป็น
นับ
อืมเอาแม่โอมไปนับเลย
เห็นไหมนับนับ
แอบไหนดิ
สาม ยี่สิบเก้าสามสิบเริ่มเลย อุ๊ยไปไหนกันหมดแล้ว อุ๊ย มังคุด เห็นน้องปอพี่มาวินไหมเนี่ย หาก่อนนะว่าอยู่ไหนกัน น้ำสด เห็นน้องปอกับพี่มาวินไหม โอ้ย น้ำสดหมอบจังเลยหมอบหมอบหมอบ จะแอบอยู่ที่แม่แอบอยู่เมื่อกี้ไหม ไม่ควร ใช่ อุ้ยอ๋อ พ่อของพ่อนะคะกับน้องอังเปา
เป่าขำ เป่าขำเลย
ได้ได้ผล
เจ๋
ได้ผลวิธีนี้ได้ผล
อยู่ โอ้ไม่นั้นจะมิดแล้วเลยมองไม่เห็นด้วย
ใช่ไหม ไม่มีไม่มีก็ก็ก็จะไปแล้วเนี่ย
เออ
หาเรื่อง
พอแม่จ้าเอ๋ปูน้องเปากิ๊ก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 ขำเดี๋ยวนี้หลุดเลยเอาเปา อ่าสลับกันอ่าตาสุดท้ายพ่อพ่อเปลี่ยนเอง
แม่พี่มาวินหาไม่เจอเลย
อ้าว
แม่วินอยู่ไหนก่อน
อ้าว อ่ะหามาวินก่อนอ่ะไม่ให้แม่หามาวินก่อน ให้แม่หาพี่มาวินก่อน นี่วินอยู่ไหนวะ <laughs> โอ้ย
อยู่ในนี้ด้วยเหรอไม่ดูแล้ว
เออ อยู่ไหม
ก่อน
<laughs> อันไงเสียงอะไรอ่ะก๊กก๊กกิ๊กกิ๊ก
กิน
เวน
ก๊กก๊กกิ๊กกิ๊กเสียงอยู่ไหนเอ้ยอะไรวะ
มาเวน
เสียงอะไรวะ
แอบเนียนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ลงทุนสุดๆโอ้ย
นึกว่าเสียงมาจากทางโน้นทางโน้นเมื่อกี้
โอ้ยวินลงทุนมากนี่ไงพ่อรู้ว่าพี่วินอ่ะวิ่งมันฝั่งเดียวกับพ่อ เอออุ่นตัวนี้แอบด้วยมีเพื่อนนะ
วิ่งเข้าฝั่งนู้น
ลงทุนเลยเวน
โอ้ลงทุนสุดยอดเลย อ่ะไปแอบเดี๋ยวตามพ่อบ้าง
วิ่งอยู่ในเล่น
อ่ะไปนะหนึ่งถึงสามสิบ หนึ่งสองสามสิบ แอบกันยัง เอาแล้วนะ ไปเราไปหากันน้องๆดูดิ จะไปแอบตรงไหน เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้นะนี่นี่เพราะว่าอยู่ฝั่งนี้ มากกว่าฝั่งนี้เดี๋ยวเราลองดูฝั่งนี้ก่อน หน้ารถมีไหม เคาะดู เปิดสุดนี่ดู อ่าตรงนี้ไม่มีนะ ปึ๊บ ไม่มี นี่ฝั่งนี้ชัวร์ เสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เฮ้ย เสียงอะไรวะเด็กที่ไหนขำ ที่ไหนขำอ่ะ นี่ไงเนี่ย เดินวนรอบรถนะสองคนนี้ เสียงเปากับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก เออพี่วินอยู่ที่เดิมแน่เลย เดี๋ยวหาที่เดิมก่อน หาที่เดิมก่อน อยู่วะอ่ารอบนี้ไม่อยู่นะ นี่นี่มีไหม ไม่มีนะ
เลยเลยเลย เลย
เอออยู่ไหนวะ
เลย
เอออยู่ไหนวะ พี่วินอยู่ไหนวะ เอออยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพ่อมาวิน <laughs> พ่อเห็นตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว <laughs> พ่อเห็นตั้งแต่ตรงนู้นแล้วเห็นมาวินก่อน
แล้วแล้วตอนเป็นฝั่งนี้พี่ พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นไม่ได้สังเกต <laughs> อ่า น้องอั่งเปาเนี่ยแอบแอบแอบไม่ได้นะเล่นซ่อนแอบไม่ไม่ได้นะน้องอั่งเปาเนี่ยเพราะว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเวลาเราถามเนี่ยเขาจะขำนะ <laughs> อ่าโอเควันนี้ก็จบสนุก แค่นี้พอนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดแล้วเราไม่เล่นซ่อนแอบกันตอนมืดนะมันอันตรายนะ อ่าโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอั่งเปากับพี่มาวินด้วยนะอ่าโอเคบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย